สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับช่อง บิวตี้ ชาแนล คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิมาเว้าก็หลายเรื่องอยู่พี่น้องหลายเรื่องก็สิเว้ารวมๆกันไปนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็เรื่องแรกเลยก็สิเว้าอ่าเรื่องอัปเดตอาการคุณพ่อนะคะก็คือว่าเฮามาฮอดบ้านเมื่อวานเนาะเมื่อวานเฮามาฮอดบ้านก็คือทีมงานพี่แคทมี่นะคะอ่าเพิ่นได้มาส่งก็คือตามคลิปพี่แคทมี่เพิ่นลงไปนั่นล่ะพี่น้องก็คือรายละเอียดนะคะก็เลยสิมาเว้าย้ำๆอีกนะคะเผื่อบางคนก็อาจสิบ่บ่ได้ติดตามในช่องพี่แคทมี่แล้วก็ถ้าเบิ่งในช่องหนูผู้เดียวอิหยังซี้นะลางคนเพิ่นก็บ่ได้นี่เนาะบ่ได้ทั่วถึงซี้นะก็เลยสิมาอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งว่าอาการคุณพ่อเป็นจั่งใดนะคะก็คือคร่าวๆนะคะมีอยู่ว่าเอ่อตอนอยู่โรงบาลมื้อสิออกมานั่นก่อนมื้อสิออกมามื้อหนึ่งนั่นหมอใหญ่เพิ่นก็ได้มาเพิ่นก็ได้มาอั่นมาตรวจนะคะมาเยี่ยมก็คือเพิ่นก็บอกให้ฟังว่าได้เข้ายาให้ให้คุณพ่อน่ะครบแล้วนะคะพี่น้องเข้ายาให้คุณพ่อครบแล้วก็คือบ่รู้ว่าเพิ่นเข้าไปจักกระปุกแต่ว่าก็ถามเพิ่นแค่ว่าเข้ามื้อละห้ากระปุกแต่ว่าบ่รู้ว่าที่เข้าไปทั้งเบิดนั่นมันจักกระปุกนะคะพี่น้อง
มันว่าห้าสิบกระปุกวะ
บ่รู้เลย
ห้าสิบกระปุกสิบมื้อเนาะ
เก็บสิว
ห้าสิบกระปุกล่ะพี่น้อง
อันนี้สิวเด้พี่น้องนี่หน้าจนดำเลยสิวตุ่มนะคะ
มาอยู่บ้านนั่งสิแจ้งออกได้ไหมมา
ก็คือก็สิประมาณห้าสิบกระปุกนั่นแหละเนาะเพราะว่าเราก็อยู่โดนอยู่
ห้าสิบเพิ่นว่าห้าสิบ
แล้วก็เป็นยาฆ่าเชื้อนี่ที่แรงที่สุดในโรงบาลเริงเลยนะคะพี่น้อง
ย้ำย้ำอีกทีนะ
ที่แรงที่สุดเลยอีหลีเพราะว่าคันเข้าแบบว่าที่แรกก็เข้าแบบยาฆ่าเชื้อปกติทั่วไปนะคะก็คือว่าคุณพ่อเลาเป็นเชื้อดื้อยาก็จนว่าได้แยกมาอยู่ห้องห้องแยกกันล่ะพี่น้องก็คือก็คลิปก่อนที่เว้าไปที่ว่าอยู่ห้องแยกนะคะก็คือว่าก็แบบว่า
เอาอยู่นั่นมันสิบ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 มื้อพอดีสิบมื้อพอดีของแก
บ่ บ่ได้นับจักเทื่อ
เพราะว่าเพิ่นเข้าอันเข้าไปนั่นสิบกระปุกเอ้ยห้าสิบกระปุกก็สิบมื้อมื้อละห้ากระปุกเพราะว่าเราอยู่ห้องห้องรวมนี่ประมาณสองมื้อสามมื้อเนาะก็มาอยู่ห้องตึกชายปกติสามสี่มื้อเนาะเราอยู่ประมาณเกือบเดือน
ที่แรก อืม
เกือบเดือนโรงพยาบาลเริงเกือบเดือน
ครึ่งเดือน
สูสี
ประมาณครึ่งเดือนพี่น้องไปอยู่โรงบาลอยู่จนว่าลึงกับพยาบาลซุคนเอาโลด <laughs> เว้าคือจั่งกันลึงกันมาแต่ก่อนนั่นนี่เลยซ้อกันว่าซั้นก็อาการคุณพ่อนะคะ
เอาแบบชัดเจนชัดเจนเลยแต่ว่าให้เราเข้าแบบง่ายๆเพิ่นก็ทรุดลงเนาะ
อืม
ก็คือไอ้คิดมีเว้าไปนั่นล่ะฮะไปแบบเรา ที่สิ่งที่เราเว้าไปน่ะมันสื่อเบิดแล้วนะ
แม่นพี่แคทมี่เลาเว้าเว้าเว้าตามความจริงเว้าความ
อืม
ตรงนั่นล่ะพี่น้อง
ก็แม่นความเลา
หนูอาจสิเว้าหนูอาจสิเว้าบ่ได้จับใจความบ่ได้นะ
อืม
ก็จักสิเว้าไปจั่งใดก็คลิปพี่แคทมี่นั่นล่ะเพิ่นตอบโจทย์เลยที่เพิ่นเว้าไป
อืม
ว่าอาการคุณพ่อเป็นจั่งใดนะคะ
ก็แบบคือเอื้อยเคทมี่เว้าหั้นล่ะ
แม่นเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็เว้า
มีแต่ทรงกับชุดส่ำนั้นนะ
แม่น ก็คือว่าเพิ่นก็ว่าเว้าอีกจั่งหนึ่งก็ภาษาบ้านเราก็ว่าท่ามื้อเนาะ
อืม
ก็เพิ่นก็เว้า
แต่ว่าเราก็เต็มที่คือเก่า
อืม
เบิ่งกันไปล่ะ
ก็เฮ็ดตามส่ำเราสิเฮ็ดได้พี่แคทมี่เพิ่นก็บอกหนูอยู่บอกหนูอยู่ว่า
เออ
บ่ต้องไปเสียใจ เพราะว่าหนูก็เฮ็ดเต็มที่แล้วเท่าที่
เว้ากับเธอแม่นบ่
แม่นเท่าตอนขี่รถตู้มาบ้าน
เลาก็เว้ากับเจ้าตลอด
เท่าที่เท่าที่คนเด็กน้อยคนหนึ่งสิเฮ็ดได้หนูก็เฮ็ดเต็มที่แล้วเลาก็เว้ากับหนูจั่งซี้เนาะพี่น้อง
ต้องเสียใจติ
ก็แม่นบ่ต้องเสียใจบ่ต้องโทษเจ้าของหรือว่าอิหยังว่า เพราะว่าเราเฮ็ดเต็มที่แล้วแม่น
แต่ให้ทำใจเอา
เลาบอกว่าให้ทำใจไว้โลดหนูถ้าเกิดจั่งใดมื้อหนึ่งเลาก็ต้องอันนี้อยู่แล้วบ่เร็วก็ว่าบ่บ่อั่น
บ่เร็วก็ช้า
แม่นบ่เร็วก็ช้าอืม บ่โดนก็ช้า
เราก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเราก็ในเมื่อเลามันเป็นจั่งซี้แล้วก็เคยบอกว่ามันเป็นจั่งซี้แล้ว
แม่น
ก็ต้องทำใจเอาก็บอกเมียต้องทำใจเอานะพี่น้อง
แม่น
เพราะว่า มันกลับคืนมาเป็นคนคือเก่าบ่ได้
เราก็เบิดแนวเบิดแนวสิเฮ็ดกับเลาแล้วเนาะก็คือ
มันใหญ่
ที่แรกว่าตอนอยู่โรงบาลนั่น ก่อนสิมานั่น เพิ่นหมอผู้ใหญ่เพิ่นก็ถา อั่นเพิ่นก็ อั่นเว้าอยู่ว่า ที่แรกว่าสิเอาเลาไปแต่งแผลอีกอยู่เดะพี่น้องคือแผลฝั่งทางขวาเนาะฝั่งที่ว่าซีกเลาตายครึ่งหนึ่งนี่คือฝั่งทางขวา คือแผลฝั่งทางขวานั่นมันบ่ขึ้นมามันขึ้นแต่มาแต่ฝั่งทางซ้ายมันสิเป็นเนื้อแดงขึ้นมาเลยเดะเต็มขึ้นมาแต่ว่าฝั่งทางขวานี่ดำคือเก่าแถมแถมสิดำยาวไปกว่าเก่าอีก
ดำก็คือ
เพราะว่ามันมันเป็น
ดำก็คือคือเน่าเดะพี่น้องประมาณ
แม่น
ดำนี่คือเออ
เป็นเนื้อตายเขาเอิ้นว่าเนื้อตายเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปแต่งอีกอยู่
คือเนื้อที่มัน มันออกกลิ่นนะว่าซื่อซะมันมีกลิ่น
แม่นเหม็น
เออ
ก็เนื้อเน่าเนาะก็ฟังแต่ว่าเน่าโลด
เนื้อเน่า บัดนี้มันลาม
มันสิลามไปเรื่อย
ทุกแทบซุหม้อง บาดการลำลำบากที่สุดก็คือการเฮ็ดแผลให้เลา แนวอื่นบ่ปานใดแนวอื่นก็ปกติเราเรานี่แต่ว่าเฮ็ดแผลให้เลานี่ คือเราบ่แม่นเป็นหมอนะพี่น้องเข้าใจบ่ความรู้สึกของคน ต้องต้องเฮ็ดนะ
บางเทื่อเราเราอั่นเราเฮ็ดเองมันมันอาจสิเบิ่งบ่สะอาดคือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดให้จั่งซี้เนาะ
เออ แผลนี่เป็นตาย้าน อืม แม่นแต่ก็คือคือกันนะ
แต่ว่าก็คือกันนั่นล่ะเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบพยาบาลเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง
แต่ว่าเราบ่มีหลักการเราบ่มีหยังแล้วก็เราบ่ได้ฝึกแบบว่าเจอต้องมาเจอจั่งซี้นะ
แม่น แม่นบ่เคยแบบว่า อั่นต้องเฮ็ดแผลเองใหญ่ขนาดนี้บาด
แม่น อืมบ่เคยที่ว่าสิมาเจอจั่งซี้
พยาบาลเขาเฮ็ดพยาบาลเขาเฮ็ดเพิ่นก็ อั่น เวลาเนื้อมันอันนี้เพิ่นก็เล็มออกแม่นบ่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ปาดเล็มออกอันนี้เจ้าของก็ได้แค่เฮ็ดเฮ็ดไปมื้อมื้อ
อืม เพิ่นก็ว่ามันมันมันบ่สามารถสิเซาได้อยู่แล้วแผลน่ะ
แม่น
เราก็เฮ็ดไปตามตามที่เรา
เราก็พยายามประคับประคองเพิ่นเอา
อืมบ่ให้มันเพิ่มขึ้นอีก
แม่นบ่ให้มันเพิ่มขึ้น
เพิ่มน้อยเพิ่มหลายก็อย่าให้มันเพิ่มหลายแบบว่า
บ่ให้มันใหญ่เว้าง่ายง่ายคันซุมเป็นก็พยายามพลิกตัวเลา
อืม ก็เอาง่ายง่ายว่า อั่น เฮ็ดไปตามบุญตามกะยอมันประมาณนั้นนะ
ตามบุญตามกรรมเลา
เออตามบุญตามกรรมซามเลาอันนี้ อันนี้ประมาณนั้นนะประมาณ ซาม ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยที่เราเฮ็ดได้นะ
อืม หมอใหญ่เพิ่นก็ว่าคันสิเอาไปแต่งอีกก็
อืม
ก็ย้านเลาหลับเลาก็ย้านเลาไปเลยจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่ามันต้องวางยาเดะ
เออย้านเลาบ่ไหวเพราะร่างกาย
มันต้องวางยาใส่ยาเลา เพราะว่าตอนเฮ็ดเพราะว่าต้องเฮ็ดมันเจ็บเนาะ ขนาดเลาร้องบ่ได้ก็จริงเดะ แต่ว่าเลาก็เจ็บเดะพี่น้องยามตี้ล้างแผลให้จั่งซี้ เลาก็เลาก็เขอเดะ เลาก็ติงเลาก็เจ็บเลา แต่ว่าเราร้องบ่ได้ซื่อซื่อคันแม่นร้องได้ข้อยย้านมันร้องคับทีปอยู่ดอก
เออ เลาก็เลาก็เฮ็ดหน้าแบบ
อืม เจ็บนั่นแหล้วหน้าหยีหน้ายุ่งเขานั่นแหล้ว
แบบเจ็บคักเดะ กัดเขี้ยวกัดคางก็เจ็บขนาดเว้าบ่ได้นะ
อืม คันเว้าได้สิส่ำใดโลด ของแผลเลาก็ใหญ่เนาะ จนใหญ่โลดไปบ่ได้บ่ได้ว่าปานอันนี้
อืม ฮอดกระดูกอะตรงตรงโลดเออ
อืม
เห็นเบิดอะกระดูกขาวกระดูก
ขาวค่อนล่อนแหล้ว
แต่เลยบ่เว้า
ก็คือเนื้อเลานั่น เออ หนังหนังกับกระดูกเลานั่นห่างกันแค่ส่ำส่ำนี้ล่ะ ของเนื้อคนมัน มันลีบลงเนาะ คนจ่อยลงเนาะพี่น้อง มันก็เลยบ่มีส่วนเนื้อที่เต่งตึงอันนี้ บัด
ว่าคัน
ของของคนก็ตายฝ่ายเนาะ บัดเซลล์ประ คือจั่งพี่แคนดี้เพิ่นว่าเซลล์มันก็บ่ทำงานไปครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่ามันอันนี้เนาะ
อย่าว่าแต่ครึ่งหนึ่งทั้งตัวเลยแหละเหลือแต่แขนข้างเดียวนะ
ก็นั่นแหล้ว แผลมันก็ดำบัดนี้
บัดเราสิเว้าเรื่องหยังอีกบัดนี้
พี่น้องข้อยนั่งเล่นอยู่ดีดี นั่งเล่นนั่งคุยกับอุ้มอยู่ดีดี ไปรษณีย์เอาหยังมาส่งก็บ่รู้ ข้อยละย่างไป อั่น ไปเบิ่ง เอ้า เขาเลี้ยวรถกลับไป เอ้า
เขาวางไว้ไส
เขาเขาเอาอิหยังมาส่งวะ
เขาวางไว้ไสวะ
อยู่หน้ากะซ้ารถ
บ่
เออ ข้อยย่างข้อยย่างข้อยย่าง เอ้า เขา อั่น แวมาแล้วเขาเอาอิหยังมาส่งนั่นน่ะแนมหาก็บ่เห็น
อืม
ว่าแม่นเขาสิเอิ้นไปเอาอยู่มือเขาจั่งซี้ เขาวางไว้กะซ้ารถแล้วเขาก็ขี่รถออกไป เอ้า ก็เลยงงว่าเขาเอาอิหยังมาให้ บัดย่างไปส่องเบิ่งพี่น้อง หมู่เจ้าเห็นบ่นี่อิหยังนี่
ได้แต่พิณแต่ว่ารายได้ยังยังยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
เหรียญบ่ทันฮอด เหรียญบ่ทันฮอดต้องท่าเหรียญฮอดอีก
เหรียญบ่ทันฮอด เฮ็ดจั่งใดสิฮอดร้อยเหรียญ จักเดือนน้อร้อยเหรียญก็
เหรียญขึ้นยากอยู่เด้อ
โอ้
ก็
ดีใจบ่นี่
ก็ดีใจอยู่ แต่ก็บ่รู้ว่า ไอ้ อั่น ทักไปหาอ้ายตาลเนาะพี่น้องว่าสิให้อ้ายตาลเฮ็ดให้
ว่า ตลกเนาะ เออ
เลาว่าเอ้าคือได้ไวแท้ว่าซั้น
เราก็ไปเฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่นี่
เราก็ไปหาอ้ายตาลกลับมาหว่างบ่โดนให้อ้ายตาลเฮ็ดอันนั้นให้ เพิ่นละว่าเออถ้าอั่นเฮ็ดเรียบร้อยเบิดซุอย่างแล้วเหลือแต่พินมาว่าซั้น แล้วสิว่ากลับมาฮอดเรือน เอ้าคือมาฮอดไวแท้ว่าซั้น อั่นมันมีข้อความส่งมาทางอีเมลนั้นก่อนตอนประมาณวันที่สิบเก้ามิถุนาว่างหั้นพี่น้องเดือนว่างหั้น บ่ได้ถือว่าโดนเดะ ยังบ่ทันได้พอเดือนอยู่ ก็มาฮอดล่ะพี่น้อง ไวอยู่ไวอยู่ถือว่าไวอยู่ ลางคนเพิ่นขอเป็นเดือนกว่าสองเดือนพู้นก็มีเดะ บ่จั่งได้
อันนี้เราบ่รู้ว่าเราขอไปบ่บ่รู้ก็ยังจำบ่ได้
อันนี้ก็บ่รู้เฮ็ดไปมั่วมั่วซั่วซั่ว <laughs> เฮ็ดมื้อนั้นก็กุมเฮ็ดกับยายต้อง
ว่าเราบ่รู้ว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดก็กดไป ลงทะเบียนไปประมาณนั้นนะเออ
<laughs> มื้อนั้นก็กุมเฮ็ดกับยายต้องก่อนสิไปให้อ้ายตาลเฮ็ดให้ เฮ็ดไปเฮ็ดมามัน สับสนบาดยายต้องว่าหือเฮ็ดจั่งใดไปต่อล่ะบ่รู้เซาเฮ็ดเซาเฮ็ดว่าซั้นเดี๋ยวมันสิบ่มาฮอดว่าซั้นก็เลย อั่น ได้ไปหาอ้ายตาลเฮ็ดให้ใหม่
อันนี้คือคัน ได้พิณน่ะก็คือสร้างรายได้ได้เต็มตัว
แม่นก็เหลือเอาไปกรอกไปกรอกใส่ อั่น อั่น เลขบัญชีให้มันแบบว่าเวลาคันเหรียญมันฮอดมันสิส่งมันสิได้แบบว่าโอนเงินมาหาเราจั่งซี้แหม
อืมกรอกแล้วก็แล้วแต่เราสิขยันบ่บัดติ
เออแล้ว
แล้วแต่เราสิลงได้เหรียญเท่าใดบัด
ก็อยู่ที่เราสิขยันเฮ็ดคลิปบาดเหรียญมันสิขึ้นหลายส่ำใด
อืมกับกับคนสิเบิ่งหลายส่ำใด
ร้อยเหรียญมันสิมันสิตัดร้อยเหรียญขึ้นไปจั่งสิตัดเป็นเงิน
แล้วเหรียญก็สิประมาณเป็นเงิน
สองสามพัน
เหรียญละจักบาทเกาะ
สองสามพันบ่
สองสามพันนี่แหละเนาะ
อืม
ก็สั่วสิฮอดเหรียญนี่เอ้ย
ขึ้นยากอยู่เดะพี่น้องเฮ็ดก็ได้ YouTube บ่แม่นเฮ็ดง่ายง่ายเดะ
เราคนติดตามมันบ่ได้หลายคือ อั่น เขานะประมาณนะมันก็เลยก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยลองลองเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเบิ่งมันก็เราบ่มีหลักหลัก
ข้างในมันสิมีอิหยังวะ
หลักมีหยัง
มันก็สิมีแต่รหัสนี่ล่ะเนาะรหัส PIN
อืมจักแล้วก็ยินดีด้วยอยู่บัดนี้
แกะเบิ่งก่อนนะวะแกะเบิ่งก่อนพี่น้องความอยาก
แกพี่น้องเบิ่งเลข
ความความอยากรู้อยากเห็น
เบิ่งเลขคือบ่ส่งมาแต่ตอนเลขบ่ทันออกวะ
นั่งลุ้นเลขก็พ้องนั้นลุ้นเลขออกบอกเลขอยู่บ่นี่ซื้อเลขทันอยู่บ่นี่
ซื้อจั่งใดมันออกล่ะ
ขาดซะน้อเป็นตาแกะยากแท้
เห็นแต่เขาได้มันเป็นจั่งใดพิณเปิดเบิ่งบ่นะ
เออ เห็นแต่เขาเจ้าได้พากันเฮ็ดคลิปได้พินว่าซั้นบัดเจ้าบ่ลางคนเขาเจ้า
อืม
อั่น ได้พินมาพากันไห้ว่าดีใจว่าพินมาข้อยคือซื่อซื่ออยู่พี่น้องข้อยจักเป็นจั่งใดบุก็เป็นซื่อซื่อบ่ก็ดีใจถามว่าดีใจบ่ก็ดีใจอยู่แต่ว่าก็ซื่อซื่อบ่ถึงขั้นกับนั่งไห้ดีใจขนาดนั้นจักข้อยเป็นอิหยังก็บ่รู้ขาดซะน้อเส้นปะ อั่น มันแบบว่าเขาเฮ็ดบ่ค่อยอันนี้มันเนี่ยแถมแถมแถม
อืมเลขหกตัว
แม่นเลขหกตัวส่ำรหัส อั่น เอ ที เอ็ม เรานั่นล่ะ
เลขหยังอันนี้
เราต้องไปกรอกในอันนั้นนี่ต้องเข้าไปในอิหยัง
หกสาม
เอ้ยเอ้ยเลขสิออกเลขสิออกตัวนี้แน่นอน
<laughs>
เห็นเขาเจ้าอันนี้อยู่เดะว่าเห็นเขาลางคนลางคนเขาเจ้าซื้ออยู่เดะเลขหกสามสามหกนี่นั่นเว้าเรื่องเลขแล้วพี่น้องเขาสิจับเราอยู่บ่นี่
เอาพอแค่นี้ก่อนมื้อหน้าเราจั่งมานี่ใหม่
อืมก็นี่ล่ะพี่น้องก็คือหลักหลักเลยก็ที่แรกก็ว่าสิมาเว้าแต่เรื่องพิณนี่แหละพี่น้องว่าว่าได้พิณแล้ว
ย้านเว้าบ่ถึงเวลา
เออย้านย้านเว้าแป๊บเดียวมันก็น่าเวลาสิบ่ฮอดก็เลยเว้าเรื่องพ่อรวบควบไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องอย่าดราม่าเด้อว่าข้อยเว้าสับสนวนไปวนมาข้อยก็เป็นคนเว้าจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันก็บ่ได้ว่าเว้าเก่งจนสิแบบว่าสิไปเว้าจนอันนี้เนาะ ก็ตามเด็กน้อยผู้หนึ่งที่เฮ็ดนะพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บิวตี้ ชาแนล ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าก็มาพ้อกันใหม่ บ่ฮู้ว่าจะถ่ายเป็นคลิปหยังคลิปหน้าก็ได้ก็สิมีแต่อัปเดตอาการคุณพ่อต่อไปนี่ล่ะพี่น้อง ว่าจะเป็นจั่งใดต่อไปนะคะ ก็คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ